วันนี้พบกับ All Forex Academy เช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนการดูข่าวเบื้องต้นกันว่าแบบเราดูข่าวจากเว็บไซต์ไหนนะคะ บางคนเนี่ยยังดูข่าวไม่เป็นเลย หรือว่าบางคนเนี่ยเทรดแค่เทคนิคแต่อย่างน้อยเรารู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ เผลอๆอาจจะพลาดไปกดแบบหลอตนึงอะไรเงี้ยเวลาชนข่าวมันจะแบบตุ้มแตกเอานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะบอกก่อนนะคะว่าเป็นเว็บไซต์ Forex Factory นะคะ เห็นไหม ให้ทุกคน search เข้าไปเลยว่า forexfactory.com นะคะ เป็นเว็บที่ หลายๆคนเนี่ยใช้ไว้ดูข่าวนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยหน้า Forex Factory ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีเดี๋ยวเราลองกดมาตรงนี้กันก่อน ซึ่งมันก็จะมีข่าวหลายรูปแบบนะคะ อาจจะเป็น เทรดเป็น news แล้วก็ตัวmarket ของตลาดนะคะ แต่เราจะเข้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นปฏิทินค่ะปฏิทิน ซึ่งคลิกเข้ามาแล้วหน้านี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับคู่สกุลเงินต่างๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้หน้านี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปทีละจุดนะคะตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกว่า เราอยากดูข่าวของวันไหนถึงวันไหน แต่ถ้าสมมติเราอยากดู 20 เราก็คลิกแค่ 20 แต่ถ้าเราอยากดูถึง 26 เราก็คลิกถึง 26 แล้วก็ คลิกตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นข่าวและ ทีนี้เนี่ยเวลาเนี่ยตรงนี้นะคะ ใช้คำว่าเราปรับตามเวลาประเทศไทย ซึ่งของใครที่เข้ามารอบแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า AM หรือ PM นะคะ แล้วก็ให้เราไปตั้งค่าเป็น Bangkok นะคะ แล้วก็ Save Setting นั่นเอง เราก็จะได้เวลาของประเทศไทย เพราะบางคนเนี่ยไปดูเวลาที่มันเป็นของอังกฤษนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีหลงหลงลืมลืมกันบ้าง แต่ก็ให้ไป search เป็นเวลาประเทศไทยนะคะอ่ะ ทีนี้เขาก็จะบอกว่า ข่าวเนี่ยมีอะไรบ้างในแต่ละวันแล้วก็เวลานะคะ ทีนี้เราจะมาอธิบายถึงว่าข่าวกล่องเหลืองคืออะไร กล่องส้มคืออะไร และกล่องแดงคืออะไรนะคะ ข่าวกล่องเหลืองเนี่ยก็คือใช้คำว่าข่าวไม่รุนแรงนะคะ หรือว่าไม่สำคัญเลยนะ ถ้าสมมุติว่าปุ๊บเราเลื่อนลงมาดู ยกตัวอย่างนะคะ เช่นวันจันทร์เนี่ย ถ้า GBP มีข่าวกล่องเหลืองนะคะ ใช้คำว่าข่าวกล่องเหลืองแปลว่ามันเป็นข่าวที่เนื้อหาไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไป worry หรือว่ากังวลว่าเอ้ย GBP จะไปทางไหน จะทุบหรือจะบินนะคะ มันจะไม่มีผลข่าวกล่องส้ม อ่ะ ยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน AUD แล้วกัน เพราะว่าหลายๆคนชอบเทรด AUD ตอนเช้าเนาะเพราะตลาดมันวิ่ง AUD เนี่ยข่าวกล่องส้มมันก็จะเริ่มมีความสำคัญขึ้นมานิดนึงแหละความสำคัญขึ้นมานิดนึงแล้วจากกราฟที่มันวิ่ง500จุดมันอาจจะแบบไป700จุดอะไรเงี้ยในช่วงเช้านะคะที่มันออกเห็นไหมมันจะเป็น8โมงเช้า เนี่ยมันก็จะมีความสำคัญเพิ่มขึ้นมาเนื้อหาข่าวเราก็ค่อยมาคลิกดูเราก็อ่านดูตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะกดแปลภาษาให้เขาอ่านให้ก็ได้นะคะทีนี้เนี่ยต่อมาเป็นข่าวกล่องแดงข่าวกล่องแดงซึ่งมันมีความสำคัญมากๆถ้าวันที่22เนี่ย เราเทรดอยู่นะคะวันอังคารเราเทรดคู่ GBP USD อยู่หรือว่า GBP อะไรก็ตามนะคะให้เราระวังไว้เพราะข่าวกล่องแดงจะทำให้กราฟเป็นรถไฟเหาะรถไฟเหาะคืออะไรคือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็คือเหวี่ยงแรงนั่นเอง เป็นวอลลุ่มที่ไม่ปกตินะคะ เนี่ยเห็นไหม ความสำคัญของข่าวนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนดูว่าปั๊บดูยังไง ตรงนี้จะเป็น detail ของเนื้อหาข่าวนะอ่ะเดี๋ยวเสริมอันนี้นิดนึงสีเทานะคะสีเทาแปลว่าณวันนั้นเนี่ยตลาดหยุดทำการอย่างเช่น JPY Bank Holiday แปลว่าแบงก์บ้านเขาหยุดก็คือแบงก์ของญี่ปุ่นนะหยุดเห็นไหม All Holiday แปลว่าหยุดนะคะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยวันนั้นเนี่ยกราฟมันวิ่งทำไมมันวิ่งเป็นจิ๊ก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 นิดเดียวอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีใช้คำว่ามี4สีนะคะอันนี้คือแบงก์หยุดนั่นเองเราก็จะเห็นตลาดที่ไม่ค่อยวิ่งหรือวิ่งเบาๆนั่นเองหยุดก็ไม่ได้หมายความว่าหยุดวิ่งไปเลยนะคะเป็นการที่กราฟเนี่ยมีวอลลุ่มน้อยต่อมาสีเหลืองข่าวไม่ค่อยมีผลค่ะแต่เป็นข่าวทั่วไปแล้วก็สีส้มเนี่ยเขาเรียกได้ว่าก็มีความรุนแรงขึ้นมานิดนึงแต่ว่าถ้าเราเจอสีแดงนะถ้าเจอสีแดงเนี่ยเวลามีไม้มีอะไรเนี่ยให้แบบคัดออกเลยดีกว่าหรือว่า ตั้ง stop loss ทุกครั้งในการเทรดนะคะ อ่ะทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น detail ของข่าวนะคะเนื้อหาของข่าวว่าแบบมันเคยออกมาวันไหนบ้างอะไรยังไงนะคะต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นค่าจริงนะคะก่อนข่าวจะออกก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้อันนี้คือครั้งก่อนนะคะใช้คำว่าครั้งก่อนที่ข่าวออกมันก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นตัวคาดการณ์แล้วก็ค่าจริง ทีนี้เนี่ยให้เราดูแบบนี้นะคะข่าวมันจะออกแบบนี้นะคะถ้าคาดการณ์เนี่ยอยู่ 0.09 เอ้ย รอบก่อน 0.09 คาดการณ์เนี่ย 0.60 นะคะ 0.60 ทีนี้ ถ้าสมมติว่าค่าเนี่ยมันออกมาดีกว่าคาดการณ์ แปลว่ากราฟ NZD เนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติมันเทียบกับ USD เนาะเราต้องดูว่าที่เราดู มันเทียบอยู่กับคู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเอากราฟทองคำดีกว่าที่มันเป็น USD อ่ะ USD ตัวนี้ดีกว่า PMI เลย ถ้าสมมุติว่าค่าคาดการณ์เนี่ย 53.0 นะ แล้วถ้าค่าจริงออกมามากกว่า แปลว่าอะไร ถ้าค่าจริงออกมามากกว่า แปลว่าทองจะลง ให้ดูหลักการง่ายๆเลย แต่ถ้าค่าจริงออกมาต่ำกว่าเนี่ย แปลว่าทองจะขึ้นนั่นเองนะคะเนาะประมาณนี้แล้วก็เกี่ยวกับข่าว New Home หรือว่าแบบการซื้อขายบ้านนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับเศรษฐกิจของ USD นั่นเอง เพราะเวลาเราเทรดเนี่ย เราต้องดูทองคำเทียบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้จะสอนดูคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าแบบแต่ละอันมันดูยังไง มันกดยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาข่าวที่มันเป็นเชิงลึกว่าข่าวเนี้ยถ้าสมมติออกมาเนี่ยมีผลกระทบต่ออะไรบ้างอ่ะทีนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่สนใจเขาเรียกว่าข่าวที่มันเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นให้เราไปกดฟิลเตอร์เลยแล้วก็เอาออกเอาออก แล้วก็ฟิลเตอร์เอาแค่ตัวนี้เลย บางคนนะคะเทรดแค่คู่เดียว ดูแค่ USD ก็ได้นะคะ ถ้าเทรดแค่ทองอ่ะฟิลเตอร์ไป ปุ๊บ เราจะเห็นเฉพาะข่าวกล่องแดงเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับการดูข่าวจริงๆ ข่าวอื่นไม่ต้องไปสนใจหรอกดูแค่ bank holiday กับกล่องแดงก็เพียงพอแล้ว เพราะว่า ถ้าเรารู้ว่าแบงค์หยุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนั้นของคู่นั้นๆเนี่ยมันจะมี volume น้อย การที่มี volume น้อยทีนี้เราคิดต่อได้ยังไง การที่มี volume น้อยแปลว่าเฮ้ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ย เราก็ไปเล่น sideway สั้นๆได้ โดยการเพิ่มขนาดของ lot size แต่ถ้าแบงค์ไม่หยุดนะคะ แบงค์ไม่หยุด เราอาจจะเจอแบบวันนี้ก็ได้ เนี่ย พวกเนี้ย เราอาจจะเจอแจ็คพอตก็ได้ ถ้าแบงค์ไม่หยุดเรารู้แล้วว่าเอ้ยประมาณ สองทุ่ม45 ข่าวจะออก เป็นข่าวกล่องแดงเกี่ยวกับ USD ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเทรดทองคำเรา cut ทิ้งไปเลยดีกว่า cut ทิ้งไปเลยดีกว่า จะได้แบบไม่ต้องมาลุ้นว่ามันจะเกิด slippage ไหม หรือว่าแบบ อาจจะเกิดการค้างของกราฟไหม เพราะว่า LP มันอาจจะปล่อยสัญญาณไม่ทันมาหาตัวโบรกเกอร์นะคะอ่ะหน้าดูข่าวก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูข้างล่างกันหน่อย ปั๊บอ่ะไปหน้าแรกเดี๋ยวไปหน้าแรกปุ๊บเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอก position นะคะว่าแบบฝั่งไหน เทรดเยอะกว่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเวลาเขาก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเราคุยกันไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นการดูข่าวคร่าวๆนะคะหรือว่าพาเข้ามาดูลูกเล่นของหน้าดูข่าวนั่นเองเดี๋ยวคลิปถัดๆไปเราจะเป็นข่าวเชิงลึกเชิงลึกคืออะไรคือการดูตัวเลขเสร็จแล้วก็มาอ่านเนื้อข่าวแล้วก็เราจะคัดเฉพาะเนื้อหาที่มันเป็นข่าวสำคัญใช้คำว่าสำคัญเลยเนาะมาให้เพื่อนๆนักเทรดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปงมอ่านไม่ต้องไปอ่านเยอะนะคะให้รู้ว่าข่าวไหนสำคัญในการเทรดของคู่นั้นๆก็พอนะคะ สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ